ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สตีแตก toefl itp ฉบับสมบูรณ์กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ Dr. Nares Surasith ครับ หลังจากคอร์สออนไลน์ชุดนี้ออกสู่สายตาท่านผู้ชม ก็ได้รับความนิยมอย่างถือว่าล้นหลามทีเดียวต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เสียงตอบรับที่ดีเกิดขึ้นจากคอร์สออนไลน์คอร์สนี้มีเนื้อหาที่เข้าถึง toefl itp อย่างครบถ้วนทั้ง 3 section โดยเนื้อหาที่ท่านจะได้เรียนต่อไปเนี้ย section ที่ 1 ว่าในเรื่องของ listening comprehension, which is one of the big problems that Thai students faced เป็นตัวปัญหาตัวหนึ่ง ตัวผู้สอนเอง ได้นำเสนอเทคนิคการทำข้อสอบ toefl itp การหา main idea การกำหนดในโครงสร้างประโยคและที่สำคัญที่สุดก็คือ ในคอร์สออนไลน์ที่เป็น toefl itp ของผู้สอนนี้ เน้นมาก ๆ ก็คือการแปลภาษาอังกฤษ เทคนิคการเดินประโยคเวลาแปลภาษาอังกฤษนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นท่านจะสามารถทำคะแนน part listening comprehension ซึ่งเป็น part ตัดสิน part ที่ถือว่าเป็นใจความสำคัญของทุกคนได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียว มั่นใจมาก ๆ เลย ส่วน section B เป็น structure and written expression เป็นอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนนี่รังเกียจก็ว่าได้นะครับ เกี่ยวกับ grammar บางคนอาจจะบอกว่า grammar ไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของการพูดแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ ในฐานะที่จบปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก แล้วก็สอนมากว่า 20 มหาวิทยาลัย เขียนหนังสือกว่า 65 เล่ม สอนคอร์สออนไลน์กว่า 50 คอร์ส ยืนยันกับท่านผู้ชมได้เลยว่า Grammar คือ basic เป็น backbone ของการเรียนภาษาอังกฤษ หรือการเรียนทุกภาษาก็ว่าได้ครับ ท่านไม่รู้ Grammar ข้อสอบ sentence completion ของ TOEFL ไปไม่รอดแน่นอน แต่เหนือสิ่งอื่นใดข้อสอบ sentence completion ใน section B ยังประกอบไปด้วยอีกตัวหนึ่งที่เป็น written expression นั่นก็คือข้อสอบ error identification คู่กัน 15 บวก 25 ข้อ คนทำข้อสอบนักศึกษาทำข้อสอบไม่ได้ เพราะบางคนรู้เนื้อหาแต่ไม่รู้เทคนิค บางคนรู้เทคนิคแต่ไม่รู้เนื้อหา เนื้อหารวมถึง vocabulary ด้วย จึงทำให้ทำข้อสอบไม่ทันเวลา เพราะฉะนั้นใน section B ในเนื้อหานี้ ตัวผมเองได้นำเนื้อหาที่สำคัญสำคัญมาไว้สอนทุกท่าน อาจจะได้ยินคำว่า parts of speech แต่เหนือสิ่งอื่นใดคำว่า parts of speech ที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมได้นำมาแจกแจงเป็นโครงสร้างที่ผมประดิษฐ์โครงสร้างนี้ขึ้นมาเอง เพื่อให้เห็นภาพถึงความ similarities and differences between two languages, Thai language and English language เห็นภาพชัดเจน 4 3 2 1 ท่านเรียนท่านจะรู้และเข้าใจได้อย่างดี ท่านนำไปพูดภาษาอังกฤษได้เขียนภาษาอังกฤษได้ และเรียนต่อศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกได้ทุกสถาบัน Parts of speech ซึ่งประกอบด้วย 1 ท่านจะได้รู้เพราะผมจะสอนไว้อย่างละเอียดมาก คอร์สของผมทุกคอร์สเนื้อหาครบถ้วน แบบฝึกหัดครบถ้วน ยาว Parts of speech จะประกอบด้วยคำนำหน้านาม adverb adjective และก็นาม เหนือสิ่งอื่นใดหมายเลข 5 ที่ผมกำหนดไว้ในคอร์สออนไลน์ของผมนี้ ในการเรียนภาษาอังกฤษสำหรับคนที่เรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศ ก็คือหมายเลข 5 นั่นก็คือเราจะได้เรียนในเรื่องของ active voice และก็ passive voice มีความสำคัญมาก ๆ เพราะทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลที่พูดมาทั้ง active และ passive voice เรียกว่า independent sentence independent clause นั่นเอง เป็นประโยคอิสระ จากนั้นเราจะต้องได้เรียนในเรื่องของ subject verb agreement มันเป็นฐานของการฟังด้วยนะฮะ part นี้จะเป็นฐานของการฟัง จะเป็นฐานของการอ่านไปด้วยในตัวเอง เรียนในเรื่องของ subject verb agreement กำหนดว่าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาเป็นเอกพจน์ ลักษณะประมาณนี้ไม่เหมือนภาษาเรานะ ภาษาอังกฤษประธานจะต้องดู one of my students หลายคนเข้าใจว่า my students เป็นประธาน ไม่ใช่ one of one เป็นประธาน แปลว่าหนึ่งหาใช่ students ไหม One of my students has been sending อะไร has been sent passive voice จึงมีความสำคัญ subject verb ทุกคนเรียนรู้เรื่องได้ เรียนได้แน่นอน เพราะว่าผมอธิบายไว้ในเนื้อหาง่ายๆ แบบง่ายๆนะครับ เข้าใจง่าย subject verb agreement word choice verb forms แต่ผมอยากจะบอกว่านี่คือไอเดียสำคัญ นี่คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้เราทำข้อสอบ sentence completion ของ TOEFL แล้วก็ error identification ได้ท่านผู้ชม กระซิบบอกเลย นั่นก็คือถ้าในอีกแง่หนึ่งที่เราอธิบายก็คือ compound sentence complex sentence แต่ไม่ต้องพูดถึงในประเด็นนั้น เราพูดถึงในเรื่องของ noun clause adjective clause adverb clause ครับ นี่คือตัวสำคัญที่สุด ถ้าท่านเข้าใจ noun clause adjective clause adverb clause ท่านจะทำข้อสอบ toefl itp ได้คะแนนมาก ๆ ทีเดียว ผมเน้นอธิบาย พร้อมแบบฝึกหัดไว้ในเนื้อหาของผมอย่างชัดเจนที่สุดและรับรองได้เลยว่าท่านเข้าใจแน่นอน part สุดท้ายเนื้อหาเพิ่มเติมเยอะแยะนะครับ พร้อมแบบฝึกหัดครบถ้วนวิธีทำข้อสอบ และก็เทคนิคการทำข้อสอบที่ทำให้เราทำคะแนนได้ และก็ประหยัดเวลาได้แน่นอน part สุดท้ายของ toefl itp ก็คือ reading comprehension โอ้โห ไม่มีใครไม่รู้พิษสงของการอ่าน การอ่านท่านจะต้องอาศัย 2 อย่างด้วยกัน 1 คำศัพท์ 2 อ่านเป็น 3 รู้ลักษณะของคำถาม ไม่เช่นนั้นจะอ่านสเปสปะ ไม่เช่นนั้นจะไม่รู้ว่าอ่านไปเพื่ออะไร ในคอร์สนี้ผมได้นำเสนอเนื้อหาทั้งหลายทั้งมวลไว้อย่างครบถ้วน การหา main idea การรู้ลักษณะของคำถาม และก็การอ่านกลับไปอ่าน 4 3 2 1 5 ท่านฟังตอนนี้ไม่รู้เรื่อง ท่านลงเรียนคอร์สนี้ท่านจะรู้เรื่องทั้งหมดมีความรู้แน่นอน ไม่ต้องลงคอร์สอื่นใดๆทั้งสิ้น ท่านจะเข้าใจภาษาอังกฤษทั้งหมด และก็ใช้งานได้ไปศึกษาต่อได้อย่างมีคุณภาพแน่นอน ด้วยเหตุนี้คอร์สนี้จึงได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านที่ตัดสินใจเข้ามาเรียนนี้ จะไม่ผิดหวังกับคอร์สนี้ ถือว่าเหมาะกับใคร เหมาะกับจะบอกว่าทุกคนก็น่าเกลียดใช่ไหมเหมาะกับผู้ที่ต้องการเตรียมตัวสอบเพื่อเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นไป ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกไปต่างประเทศ ไปขอทุนการศึกษา เขา require the score of TOEFL score ITP ก็เอาไปเป็นแพทย์ เป็นเภสัชเป็นเภสัชเป็นทันตะ ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ toefl itp มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็เนื้อหาเหล่านี้ยังสามารถนำไป tackle ปัญหาต่างๆ ในมหาวิทยาลัยได้อีกด้วย ครูอาจารย์มีความสำคัญมากๆ ในการที่จะพัฒนาตัวเอง และก็นิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไปที่สนใจในการพัฒนาตัวเองสามารถเรียนภาษาอังกฤษได้ เรียนภาษาอังกฤษกับผมตรงนี้ท่านจะเข้าใจได้อย่างถูกต้องและแม่นยำในการใช้ภาษาอังกฤษทั้ง listening comprehension ทั้ง error identification sentence completion ซึ่งเป็น section ที่ว่าด้วยเรื่องของ grammar และก็ section สุดท้ายที่ว่าด้วยเรื่องของ reading comprehension the เป้าหมาย the aim of reading is to get knowledge อย่าลืมนะครับว่าการอ่านเนี่ยไม่ใช่เพื่อที่จะทำให้เรา ทำข้อสอบได้อย่างเดียว แต่มันทำให้เราได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นด้วย จากการอ่านนั่นคือเป้าหมายที่ถูกต้อง เมื่อเป้าหมายที่ถูกต้องแล้ว การอ่านก็จะง่ายขึ้น จะทำให้เราหาคำตอบจาก reading comprehension ได้ถูกต้องแน่นอน ไว้เจอกันในคอร์สออนไลน์ ตีแตก TOEFL ITP ฉบับสมบูรณ์ครับ